มติคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนงานโครงการหลวง หรือกปส. ครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 เห็นชอบแผนปฏิบัติการระยะ 5 ปี จำนวน 3 ฉบับ เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานพัฒนาพื้นที่สูง โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบ เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 ซึ่งเป็นการดำเนินงานแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ร่วมกับ 33 หน่วยงานใน 7 กระทรวง โดยนำรูปแบบการพัฒนาพื้นที่สูงตามแนวทางโครงการหลวงมาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบนพื้นที่สูง ให้อยู่ดีมีสุข หลุดพ้นจากความจน ชุมชนมีความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความสมบูรณ์ การดำเนินงานในปีงบประมาณ 2566 มีพื้นที่เป้าหมาย 2,300 กลุ่มบ้าน 18 จังหวัด ประชากรกว่า 183,000 ครัวเรือน โดยเป็นพื้นที่โครงการหลวง 39 แห่ง พื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง 44 แห่ง ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานรวม 1,241.83 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 49.22 ของแผน การดำเนินงานมุ่งเน้นการขับเคลื่อนงานเพื่อแก้ปัญหาสำคัญตามนโยบายของประเทศ ได้แก่ ปัญหาภัยแล้ง ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 และเน้นการดำเนินงานเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร มีผลงานสำคัญดังนี้ ด้านการวิจัยและส่งเสริมอาชีพ งบประมาณ 133.73 ล้านบาท โดยมีผลงานวิจัยชนิดพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ ชีวพันธุ์เกษตรกว่า 300 รายการ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาบนพื้นที่สูง และส่งเสริมให้เกษตรกรได้เลือกประกอบอาชีพตามความเหมาะสม มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งในและนอกภาคการเกษตร ให้แก่เกษตรกรกว่า 84,000 ราย พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกรกว่า 30,000 ราย ด้วยการเกษตรที่ให้ผลตอบแทนสูง ลดการใช้พื้นที่ ลดการเผา ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และประมง และบริหารจัดการให้มีตลาดรองรับ สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร 1,288 ล้านบาท ยกระดับการผลิตสู่ระบบเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ให้แก่เกษตรกร รวม 15,210 ราย ในพืชกว่า 90 ชนิด ครอบคลุมพื้นที่ 67,651.1 ไร่ ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน งบประมาณ 46.63 ล้านบาท พัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน ผู้นำเกษตรกร และยุวเกษตรกร 1,303 ราย พัฒนาและเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการ สหกรณ์และสถาบันเกษตรกร รวมจำนวน 507 กลุ่ม มีสมาชิกกว่า 8,000 ราย ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดทำแผนชุมชนใน 268 ชุมชน ด้านอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งบประมาณ 116.76 ล้านบาท จัดระเบียบการใช้ประโยชน์ที่ดิน และขออนุญาตใช้ประโยชน์พื้นที่ตามมาตรา 16 และมาตรา 19 แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ โดยพื้นที่โครงการหลวงทั้งหมด 39 แห่ง ได้รับการอนุญาตใช้ประโยชน์พื้นที่แล้ว สำหรับพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูง อยู่ระหว่างเร่งรัดการดำเนินงาน ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลง โดยการกำหนดเขตพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร พื้นที่ทำกินใน 73 กลุ่มบ้าน พื้นที่ทำกิน 9,999 แปลง อนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ และปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว 22,951 ไร่ ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณ 678.27 ล้านบาท เร่งสร้างแหล่งน้ำ ระบบกระจายน้ำ จัดหาระบบประปาบาดาล และปรับปรุงซ่อมแซมแหล่งน้ำ จำนวน 121 โครงการ งบประมาณรวม 203 ล้านบาท พัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ร่วมกับชุมชน 228 แห่ง ผู้ได้รับประโยชน์ 6,886 ราย 1,942 ครัวเรือน ปรับปรุงเส้นทางคมนาคมบนพื้นที่สูง จำนวน 11 สายทาง ขยายเขตและปรับปรุงระบบไฟฟ้าใน 8 หมู่บ้าน ด้านการบริหารจัดการ งบประมาณ 266.44 ล้านบาท สร้างกลไกความร่วมมือ และสนับสนุนงบประมาณกับภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดการประชุม บูรณาการแผนการปฏิบัติงานประจำปี ประชุมคณะทำงานในระดับจังหวัด และระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ พัฒนาช่องทางสนับสนุน งบประมาณและกำหนดโครงสร้างแผนงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณประจำปี สำรวจและจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มบ้านบนพื้นที่สูง ด้วยระบบ GIS Portal พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อใช้ในการติดตามแผนผลการดำเนินงาน ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน